ความคืบหน้าล่าสุด โซเชียลถามคนที่น่าสงสัยที่สุด ไม่ค่อยออกสื่อ แถมร้อนตัววันหมอปลามา ทำไมตำรวจไม่สอบ จากกรณีการเสียชีวิตปริศนาของน้องชมพู่อายุ 3 ขวบ เหตุเกิดที่บ้านกกอก อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม กระทั่งไปพบศพกลางป่า บนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้าน 5 กิโลเมตร ขณะที่ตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐานเพื่อตรวจหาดีเอ็นเอแฝง แต่ผ่านไปเดือนกว่าแล้ว ก็ยังไม่สามารถคลี่คลายคดีได้ หลังจากนั้นเมื่อลุงพลทราบเรื่องที่แม่น้องชมพู่สงสัยก็เกิดความเสียใจเป็นอย่างมาก ไม่คิดว่าแม่น้องชมพู่จะคิดแบบนี้กับตน จึงประกาศตัดญาติ เรื่องราวเริ่มบานปลาย เพราะต่างฝ่ายต่างแฉกันไปมา และเรื่องราวดังกล่าวมีชาวโซเชียลจำนวนมาก เกรงว่าลุงพลจะโดนหมายจับ และเชื่อว่าลุงพลไม่ได้ทำอย่างแน่นอน ต่อมาหลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ซึ่งไม่ว่าจะเป็นหมอธรรม หรือพระดังๆ ต่างก็ออกมาช่วยทำนาย หรือนิมิตลักษณะคนร้าย และที่ขาดไม่ได้เลยคือหมอปลา หลังจากที่หมอปลา มือปราบสัมภเวสีหรือนายจีรพันธ์ เพชรขาว ชาวจังหวัดเพชรบุรีได้เดินทาง ลงพื้นที่ที่เกิดเหตุ ซึ่งก็มีประเด็นตามหลังว่า ระหว่างนั้นได้มีการพูดคุยอะไรกับลุงชัยพล และนักข่าวในพื้นที่ กระทั่งมีการออกมาโจมตีว่าหมอปลาไม่ใช่ผู้วิเศษ ถ้าวิเศษจริงต้องเสกลม เสกฝนได้ หลังจากนั้นทางหมอปลาได้เปิดเผยว่าตนได้เดินทางไปที่บ้านญาติของน้องชมพู่หลายจุดด้วยกัน ซึ่งถามว่าสัมผัสอะไรได้บ้าง ยืนยันว่าสัมผัสอะไรไม่ได้เลย แต่ก็ได้ไปดูหลายจุดด้วยกัน รวมทั้งมีการพูดคุยกับลุงชัยพล เป็นการถามไถ่ให้กำลังใจ ตนไม่ได้เข้าข้าง แต่เชื่อว่าเป็นคนดี ซึ่งขณะที่ลงพื้นที่สัมผัสได้ว่ามีบุคคลบางกลุ่มคอยกีดกันตนและเฝ้าจับตาอยู่ กระทั่งหยิบมาเป็นประเด็นกรณีที่ตนไปกระซิบพูดคุยกับนักข่าว จนเกิดอาการร้อนตัว และออกมาโจมตีตนว่าตนเองนั้นไม่ใช่ผู้วิเศษ ถ้าวิเศษจริงต้องเสกลมเสกฝนได้ ซึ่งตนก็รู้สึกแปลกใจในการพูดคุย ระหว่างที่ตนกับนักข่าวนั้น ทำไมไม่คิดว่าเป็นการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ หรือกำลังใจในการทำงานเหน็ดเหนื่อยหรือไม่ เหนื่อยหรือเปล่า แต่กลับนำมาสร้างเป็นประเด็นและมาโจมตีตน ล่าสุดหลังจากที่แม่น้องชมพู่ได้เผยว่ากำลังสงสัยลุงพล ลุงพลทราบเรื่องไม่พอใจและประกาศตัดญาติและตั้งข้อสงสัยกันไปมาและชาวโซเชียลก็หาข้อพิรุธต่างๆไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่น้องชมพู่น้าแต่ทุกคนโดนจับจ้องหมดและล่าสุดที่หลายๆคนคาดไม่ถึงก็ได้เริ่มถูกสงสัยขึ้นมาอีกครั้งเพราะชาวโซเชียลตั้งข้อสงสัยว่าบุคคลนี้ร้อนตัววันที่หมอปลา มาที่กกอก โดยชาวโซเชียลได้ตั้งคำถามว่าใครรู้สึกบ้างว่าคนร้ายตัวจริงไม่เคยออกสื่อเลยคนที่ออกสื่อแค่รู้แต่ไม่กล้าบอกเพราะกลัวตัวเองเกมตามกันไป #นาทีนี้ดิ้งโกหกไม่ได้แล้ว ซึ่งงานนี้เป็นที่พูดถึงและพุ่งเป้าไปหาสำหรับคนคนหนึ่งที่ชาวโซเชียลบอกว่าไม่เคยออกสื่อทั้งที่ครั้งสุดท้ายก่อนน้องชมพู่จะหายน้องเล่นอยู่หน้าบ้านแถมบ้านยังติดกับน้องชมพู่ด้วย ย้อนคำพูดแม่น้องชมพู่กับน้องสดิ้งเชื่อมโยงสารวัตรแรมโบ้ออกมาฟันธงใกล้จบเกมเพราะน้องสดิ้งน่าจะกุมความลับไว้หลายเรื่อง โดยขอย้อนไปพูดถึงการที่พันตำรวจเอกสุรโชติ เจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตรกองปราบ นครบาลออกมาวิเคราะห์ว่าหากน้องสดิ้งโกหกหรือไม่พูดความจริงส่วนตัวมองว่าน้องสดิ้งน่าจะกุมความลับไว้อยู่หลายเรื่องการโกหกของน้องสดิ้งที่ไปพูดกับแก๊งจำปาว่านอนหลับน่าจะมีผลต่อรูปคดีจะเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนหากน้องสดิ้งพูดความจริงทุกอย่างจะเปลี่ยนเชื่อว่าพ่อแม่และน้องสดิ้งรู้ดีที่สุดรวมทั้งชาวบ้านมีข้อมูลอะไรก็อยากให้บอกเจ้าหน้าที่ให้หมด ส่วนการที่น้องอาจจะเดินขึ้นภูเขาไปเสียชีวิตเองตนมองว่าเป็นไปไม่ได้เลยเนื่องจากตนออกกำลังกายเป็นประจำด้วยการเดินขึ้นเขากับสุนัขพันธุ์บางแก้วแค่บริเวณตีนเขาไม่ใช่บนป่าที่แบบน้องชมพู่ระยะทางที่ออกกำลังกายไปกลับประมาณ2 กิโลเมตรตนยังเหนื่อยสุนัขยังยอมถอยดังนั้นมั่นใจว่าน้องชมพู่ไม่น่าจะเดินขึ้นเขาไปได้ ในส่วนของทางเพจอย่าหาทำได้ขุดหลักฐานตีแผ่อีกประเด็นที่สร้างข้อสังเกตในการจับพิรุธแม่น้องชมพู่และน้องสดิ้งสวัสดีตอนดึกค่ะมิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน ตอนแรกว่าจะม้วนเสือกลับแล้วนะคดีน้องชมพู่แต่แบบแหมสาวิตรีเพื่อนรักทั้งคนนะจ๊ะให้ทิ้งได้ไงล่าสุดเพื่อนรักโป๊ะอีกแล้วไม่รู้ใครลืมบทระหว่างพี่สดิ้งกับสาวิตรี555ขำไม่ไหว โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กรายดังกล่าวได้แคปภาพที่มีข้อความว่า หลังมีพยานข้างบ้านเห็นน้องชมพู่ตอนเช้าวิ่งเล่นตรงถนนก่อนหายตัว จึงไปสอบถามน้องแจน พี่สาวน้องชมพู่อีกครั้ง เผยเป็นไปได้ที่น้องวิ่งเล่นตรงถนนหน้าบ้าน เพราะทุกเช้าจะพาน้องไปซื้อน้ำส้มที่ร้านขายของชำใกล้บ้าน แต่เช้านั้นน้ำส้มที่ซื้อมาก็ยังไม่ได้กิน น้องแจนยืนยันไม่เห็นตอนน้องโดนอุ้ม เพราะหลังไปซื้อน้ำส้มแล้วก็พากลับเข้าบ้าน แจนหลับไปหลังดู YouTube ยืนยันน้องเดินไปเองไม่ได้ สองคนแม่ลูกควรไปตกลงกันให้ดีก่อนอะว่าน้องชมพู่ได้กินน้ำส้มที่ไปซื้อจากร้านค้าช่วงเช้าไหม กินหรือไม่กินเอาดีๆนะ พูดไม่ตรงหลายครั้งแล้วอีหยังวะ หรือว่าเขิน เพราะเมื่อวานยังเห็นงอนนักข่าวอยู่เลย วันนี้เกิดเฟียสขึ้นมาโป๊ะให้แหกอีกแล้ว เป็นตะลิโตนแท้เพื่อนสาว เจอหลักฐานรอยเขี่ยดินเสียงร้องเด็ก พยานคาดชมพู่มานั่งพักก่อนตายบนเขา จากกรณีน้องชมพู่อายุ 3 ปี สูญหายจากบ้านพัก อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม จนไปพบศพกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟ และผ่านมาแล้ว 66 วันก็ยังจับคนร้ายไม่ได้ กระทั่งนางสาวิตรีวงศ์ศรีชา แม่ของน้องชมพู่ได้ออกมาเปิดความในใจ ว่าสงสัยลุงพลเป็นผู้ก่อเหตุกับน้องชมพู่นั้น ล่าสุดวันที่ 16 กรกฎาคมทีมข่าวได้พูดคุยกับนางมาระนามสมมุติ ชาวบ้านกกตูมให้สัมภาษณ์ว่า เมื่อประมาณวันที่ 12 พฤษภาคม เวลาประมาณ 20 นาฬิกา มีชาวบ้านกวนบุญคนหนึ่ง เป็นผู้ชายได้เข้ามาหากบหาเขียดที่ห้วยวังฮี เป็นห้วยด้านหลังภูเหล็กไฟ ห่างจากภูเหล็กไฟประมาณ 500 เมตร ระหว่างที่ชาวบ้านรายนั้นกำลังหากบหาเขียดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ ฮือฮือ แต่ชายคนดังกล่าวก็ไม่ได้สนใจเสียงดังกล่าว เนื่องจากคิดว่าเป็นเสียงผีป่า เขาถึงไม่ได้ใส่ใจ และเขาก็ไม่รู้ว่ามีเด็กหายอีกด้วย โดยตนก็คิดว่าเสียงที่ชายคนดังกล่าวได้ยินนั้นอาจจะเป็นเสียงของน้องชมพู่ที่แว่วถึงห้วยวังฮีก็เป็นไปได้ แต่เนื่องจากชายคนดังกล่าวไม่ทราบข่าวการหายตัวไปของน้องชมพู่ จึงไม่ได้เล่าเรื่องเสียงเด็กร้องไห้ให้ใครฟัง และมาเล่าอีกทีประมาณวันที่ 15 พฤษภาคม หลังจากที่เจอศพน้องชมพู่แล้ว นอกจากนี้นางมาระยังบอกอีกว่าสำหรับชาวบ้านกกตูมระหว่างที่ไปค้นหาน้องชมพู่ตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม จนถึงวันที่ 14 พฤษภาคม ก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนได้ยินเสียงเด็กร้องไห้แต่อย่างใด ต่อมาทีมข่าวได้พูดคุยกับนางทองจันทร์ แก้วไกรสอนลูกสาวของนายพรานป่าที่เลี้ยงควายบนเขาภูป่าพาง ภูเขาที่อยู่บ้านกวนบุญ นางทองจันทร์เล่าว่า พ่อของตนเองมีอาชีพเป็นพรานป่าเลี้ยงควายนับ 20 ตัว บนเขาภูป่าพาง ซึ่งอยู่ห่างจากภูเหล็กไฟประมาณ 4-5 กิโลเมตร โดยตอนนี้พ่อและแม่ตนก็ไม่อยู่บ้านเนื่องจากไปเลี้ยงควายบนเขาใน1เดือนจะกลับบ้านประมาณ1ครั้ง ตั้งแต่มีข่าวน้องชมพู่หายตัว จนกระทั่งพบเป็นศพในวันที่ 14 พฤษภาคมพ่อก็ไม่เคยเล่าเกี่ยวกับการได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ให้ตนฟังแต่อย่างใด และตนก็คิดว่าพ่อคงไม่ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้เนื่องจาก เขาภูป่าพางที่พ่อเลี้ยงควาย และเขาภูเหล็กไฟที่เจอศพน้องชมพู่มีระยะทางค่อนข้างจะห่างกัน สำหรับหมู่บ้านของตนหรือบ้านกวนบุญ เป็นหมู่บ้าน ฝั่งด้านหลังของภูเหล็กไฟจริง ตลอด 2 เดือนที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีชาวบ้านได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ หรือแม้แต่สิ่งอื่นๆใดๆก็ตาม และสำหรับตนแล้วก็ไม่เคยได้ยินเสียงเด็กร้องไห้เช่นเดียวกัน และวันที่ 11-14 พฤษภาคม ชาวบ้านกวนบุญก็ไม่มีใครไปช่วยหาน้องชมพู่ อย่างไรก็ตามทีมข่าวได้นำภาพนายพรานปริศนาให้นางทองจันทร์ดู นางทองจันทร์ก็ตอบว่าตนไม่รู้จักว่าชายคนดังกล่าวเป็นใคร เนื่องจากเป็นภาพที่ผู้ชายคนดังกล่าว หันหลังและยังแต่งกายมิดชิดอีกด้วย ทีมข่าวพบกับนางสาวไครทองเงินนาม ชาวบ้านกวนบุญที่เป็นเจ้าของบ้านที่อยู่ใกล้กับด้านหลังภูเหล็กไฟที่สุด แต่ห่างจากภูเหล็กไฟประมาณ 4 กิโลเมตรนั้น โดยนางสาวไครทองให้สัมภาษณ์ว่า ในฐานะที่ตนอยู่บ้านใกล้ด้านหลังภูเหล็กไฟที่สุดในหมู่บ้านกวนบุญ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่น้องชมพู่หายตัวไป รวมถึงช่วงวันที่ 12-14 พฤษภาคม ตนก็ไม่ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้แต่อย่างใดเนื่องจากภูเหล็กไฟอยู่ห่างจากบ้านตนประมาณ 4 กิโลเมตร นางสาวไครทองยอมรับว่าหมู่บ้านตนเป็นหมู่บ้านที่อยู่ฝั่งด้านหลังของภูเหล็กไฟ ที่ผ่านมาต่อให้ไม่ใช่เสียงเด็กร้องไห้ แม้แต่คนตะโกนจากภูเหล็กไฟ ตนก็ไม่เคยได้ยินเสียง และเสียงก็ไม่มีทางจะได้ยินมาถึงหมู่บ้านตนอย่างแน่นอน เรื่อง เสียงเด็กร้องไห้ ตนก็พอทราบข้อมูลจาก ในข่าวอยู่บ้าง แต่ก็ไม่รู้ว่าคนที่ได้ยินเสียงเขาเป็นใคร หลายเดือนมาแล้ว ตนก็เคยไปหาผักหวาน หาเห็ดที่ภูเหล็กไฟอยู่เหมือนกัน ส่วนช่วงเวลาประมาณวันที่ 11 ถึง 14 พฤษภาคม ตนก็ไม่รู้ว่าชาวบ้านในหมู่บ้านมีใครไปหาของป่าที่ภูเหล็กไฟหรือไม่ ต่อมาทีมข่าวได้พูดคุยกับนางลิ้นจี่นามสมมุติ โดยนางลิ้นจี่ให้สัมภาษณ์ว่าเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม ขณะที่ตนออกไปช่วยตามหาน้องชมพู่ที่ตีนภูเหล็กไฟนั้น ตนก็ไปเจอรอยหนึ่งรอย เป็นลักษณะเหมือนรอยเด็กเขี่ยดินเล่น จากนั้นก็เอาโทรศัพท์มาบันทึกภาพรอยเขี่ยดินดังกล่าวไว้ เป็นภาพถ่ายในเวลา 9:14 น.นางลิ้นจี่เล่าต่อว่าสำหรับจุดที่ตนเห็นรอยเขี่ยดินนั้นอยู่บริเวณตีนเขา เดินขึ้นไปจากสวนยางพาราในแต่ไปทางทิศตะวันออกประมาณ 200 เมตร และรอยเขี่ยดินที่ตนเจอก็มีทั้งหมด 2 รอย แต่ละรอยห่างกัน 3 เมตร ซึ่งได้บันทึกภาพไว้แค่ 1 รอยเท่านั้น จุดที่ตนเจอรอยเขี่ยดินนั้นก็ไม่มีซองขนมหรือหลักฐานอื่นๆแต่อย่างใด ยอมรับว่าตอนนั้นรู้สึกสงสัย จึงได้บันทึกภาพไว้ และมาสอบถามเพื่อนๆ แต่คิดอีกแง่ก็อาจจะเป็นรอยของไก่ป่าที่เขี่ยดินก็เป็นได้ อัจฉริยะพร้อมลุย พบหลักฐาน พร้อมเปิดจุดสำคัญคดีของน้องชมพู่ ยังเป็นปมวิพากษ์วิจารณ์ถกเถียงกันไม่จบ คดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัย 3 ขวบ ที่หายจากบ้าน หมู่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม ก่อนที่จะพบเป็นศพไม่สวมเสื้อผ้า บนเขาภูเหล็กไฟ ถึงเงื่อนงำการเสียชีวิต เนื่องจากยังไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดใครได้ โดยแม่ของน้องชมพู่ยืนยันที่จะหาหนทาง พร้อมขอความช่วยเหลือที่จะดำเนินการเรื่องคดีของลูกมั่นใจว่าต้องมีคนร้าย ลูกสาวไม่สามารถเดินขึ้นเขาสูงไปเสียชีวิตเองได้ ล่าสุดยังสงสัยปมกางเกงของลูกสาวว่าทำไมลูกหายไปหลายวัน กางเกงถึงไม่มีร่องรอยเลอะปัสสาวะหรืออุจจาระเลย ทั้งที่ปกติแล้วลูกสาวก็ยังถอดเสื้อผ้าเองไม่ได้ หรือเรื่องปีนเขาสูงลูกสาวปีนไม่ได้อย่างแน่นอนเป็นต้น โดยล่าสุดคุณอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลืออาชญากรรม ได้โพสต์ข้อความผ่านเพจชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมว่า วันอาทิตย์ที่ 19 กรกฎาคม ปี 2563 เปิดจุดสำคัญคดีน้องชมพู่ที่เสียชีวิตที่ไม่มีใครตอบได้ว่าทำไมผลตรวจของหมอถึงไม่ตรงกับจุดที่เกิดเหตุ เวลา 19:30 น.ติดตามไลฟ์สดอัจฉริยะจัดให้ที่ไม่มีใครกล้าพูดและเปิดเผยข้อมูลเชิงลึกตรงจุดนี้ที่เป็นปริศนาของ